ครับสวัสดีนะครับเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากนะครับ ก็คือ น้ำนะครับถังน้ำนะถังน้ำดื่มที่เราขน ท้ายรถเนี่ย นะครับ นะถ้าเราขนไปขนมาถ้าเราไม่มัดเนี่ย มันก็จะล้ม นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆง่ายๆนะครับในการมัดถังน้ำท้ายรถนะครับ ถังน้ำดื่มท้ายรถเพื่อไม่ให้ ถังน้ำมันล้ม นะครับ มาดูกันว่าผมมัดยังไงนะครับ ครับการมัดแบบนี้ก็เป็นเฉพาะ รถปิกอัพนะครับที่มีหูคล้องนะครับ ที่มีหูคล้องมีหูกระต่ายตรงนี้นะครับ นะ กระบะท้ายผมเปิดออกนะครับเพื่อเห็นได้ชัดนะครับ นี่เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ นะครับ เชือกนะครับ นะเชือกตัวนี้ก็ความยาวประมาณเมตรครึ่งนะครับประมาณเมตรครึ่งนะครับ เราก็ทบเป็น2ทบนะครับ นะครับ ทบเป็น2ทบไหมครับ หลังจากนั้น นะครับ ตัวนี้ นะครับ ผมก็จะคล้องถังน้ำมานะครับ นะ คล้องถังน้ำมาแล้วคล้องขึ้นข้างบนนะครับ เนี่ย คล้องขึ้นมาข้างบนนะให้ถังน้ำมันชิดนะครับ ให้ถังน้ำมันชิด หลังจากนั้น ส่วนตัวนี้ผมก็คล้องแบงหน้านะครับเห็นไหมครับนะคล้องแบงหน้า แล้วก็ม้วนกลับมานะครับ นะ ม้วนย้อนกลับมาเห็นไหมครับม้วนย้อนกลับมา แล้วตรงนี้เราก็มัดเป็นเงื่อนพิรอดนะครับ นะเงื่อนพิรอดซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายนะครับ นี่ ลักษณะนี้นะครับ นะทีนี้ถังน้ำที่เรา ขนบนรถเนี่ยมันก็จะ ไม่ล้มแล้วนะครับนะ เราก็สามารถที่ขับรถได้แบบสบายใจนะครับไม่ต้องกลัวถังน้ำมันล้มนะครับดังนั้นตัวนี้ก็สามารถที่จะมัดได้สี่มุมนะครับของรถปิกอัพรถกระบะนะครับ โอเคนะครับเทคนิคง่ายๆวันนี้นะครับนะมัดถังน้ำ ท้ายรถนะครับเดี๋ยวผมจะปิดให้ดู ถ้าเราปิดกระบะนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ นะครับพี่น้อง มันก็จะเป็นอยู่ลักษณะนี้นะครับทีนี้ เราขับรถก็ได้สบายใจเลยนะครับนะถังน้ำท้ายรถเรานี่ไม่หกไม่ล้มแน่นอนนะครับ ครับวันนี้ก็ มีสาระดีๆมาฝากนะครับ เรื่องของ ผูกหรือว่ามัดถังน้ำท้ายรถนะครับนะ ถูกใจชอบใจยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับนะ คลิปนี้วันนี้ก็สวัสดีนะครับผม